Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three.
ลมเจ้าเอ๋ยเจ้าพารักมา มาสู่ใจที่เคยอ้างว้างมานาน อยากขอบคุณเหลือเกิน ที่ทำให้ตัวฉันได้เจอรักที่รอคอย ลมเจ้าเอ๋ยเจ้าอย่าพัดไป เพราะว่าใจอยากจะรักใครจริงจัง ไม่อยากต้อง
บอสจะพาฉันไปไหน
เดี๋ยวสิไปกินกาแฟกันก่อนแป๊บเดียวนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่ามากันกี่ท่านคะ
มาสองท่านครับผม
ค่ะ เชิญคุณผู้หญิงผู้ชายทางด้านนี้เลยค่ะ
เชิญครับเสีย
ขอบคุณค่ะบอส
สวยเนาะ
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำนะคะ
ครับผม ทานอะไรดี
อ้าวไหนบอสบอกว่าจะพาไปประชุม
ประชุมจะไปอยู่ครับสยามแต่ว่าผมยังไม่ได้ทานอะไรเลยอ่ะแวะแวะทานอะไรกันก่อนดีกว่า
อ้าวงั้นก็ได้
น้อง
ขออนุญาตรับเมนูค่ะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวขอคุณผู้หญิงนะครับขอกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะครับ
บอสจำได้ไงคะว่าสยาชอบกินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล
สยาครับ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณนะผมจำได้หมดแล้วครับผม เดี๋ยวหน้าหน้า แล้วก็ของผมขอ โอวัลตินแล้วกันครับผม
เครื่องดื่มนะคะของคุณผู้หญิงเป็นกาแฟดำของคุณผู้ชายเป็นโอวัลตินนะคะเดี๋ยวรอสักห้านาทีค่ะ
ครับผม อ๋ออย่าลืมกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะครับ
วอนให้ลมจงอย่าพาให้รักเธอต้องจากไป วอนสายลมได้ไหม ให้เธอไม่ต้องจากกันไป ไม่มีวันที่ต้องเสียใจเท่านั้นได้หรือเปล่า ลมเจ้าเอ๋ยโปรดฟังฉันที รักที่มีให้เธอมากมายเพียงใด เธอคือลมหายใจ อยากเป็นคนสุดท้ายที่ใจเธอ
พอแล้ว
เชิญคุณลูกค้าด้านในเลยค่ะ
ที่นี่มันช่างโอ่อ่ายิ่งนัก แล้วเจ้าเป็นอะไรเจ้า
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพรำ
เดินดีๆ ข้าจะนั่งตรงนี้ แล้วก็เอาเก้าอี้ออกให้หมดเลย
เอาเก้าอี้ออก
เอาออกให้หมดเลยไอ้แฟงเจ้ามานั่งตรงนี้ไอ้พร้าวพร้าวนี้ เอาเองมานั่งข้างข้าตรงนี้ เอาเก้าอี้ตัวนี้ออกด้วย
ได้ค่ะ
ดีพวกข้าไม่ค่อยชอบ การนั่งแบบ เอ้ย มียืนค้ำหัวข้าได้ไงวะ หมุนตัวทำไม
ไม่ได้อยู่บ้านนะ
เอาเหรอพาเก้าอี้มานั่ง
เอาเก้าอี้มาสิ
เอ้ยไอ้หนู อะไรนะนี่คืออะไร
อ่านี่คือนี่คือเมนูอาหารค่ะ
ใช่ยังไง
พี่ทับค่ะอ่าน
เจ้าไม่รู้จักพ่อขุนศรีซะแล้ว ข้า ข้า ตัวข้าน่ะเอาน้ำอมฤต ส่วนเมียที่รักข้าเอาน้ำก้อนกรวดแล้วก็ไอ้เท้าเอาน้ำมะม่วงเปรี้ยวเฮ้ย
ไม่
ใช่เหรอวะ
ไปไง
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ ข้าขอ
โหลดลงมา
น้ำเอ่อน้ำที่คุณลูกค้าสั่งมาเมื่อกี้ไม่มีนะคะ
ข้าขอไม้ น้ำไม้สามฉาสามแก้วเข้าว่าที่นี่ต้องมี
เอ่อคุณลูกค้าคะน้ำไม้สามฉาร้านเราก็ไม่มีค่ะ
น้ำนั่นก็ไม่มีน้ำนี่ก็ไม่มี เจ้านี่เป็นคนยังไงข้าชักกลิ้วแล้วนะไอ้พร้าวไปเอาศาสตราวุธของเรามาข้าจะตีที่นี่ เอาตรงๆที่ด้วยความรักไม่ใช่อันนี้ข้าจะเอาให้เมียข้า ไปเอาศาสตราวุธของเรามาศาสตราวุธหาย <laughs> เจ้านี่เป็นคนยังไงนะจริงๆข้าว่าข้าลืมไปแถวนี้ข้าชักโมโหแล้ว ข้าไม่พอใจอย่างยิ่ง เจ้ามาทำอย่างนี้ได้ไงข้าสั่งน้ำนี้เจ้าไม่มีให้ข้ากิน
น้ำตามเมนูค่ะ
ข้าบอกว่าข้าอ่านไม่ออกงานมือของเจ้าแต่ข้าอ่านไม่ออก ข้าจะต้องการน้ำที่ข้าต้องการเท่านั้นไปเอาไหมข้า
เอาน้ำไปทับค่ะเดี๋ยวนี้นะ
คุณลูกค้าคะบอกว่าไม่มีก็ไม่มีค่ะ
เอ๊ะวาจาสามหาวเจ้านี่จักเป็นใครรู้ไหมว่าข้าเป็นหนึ่งหัวเมือง ไปตามนายเหนือหัวของเจ้ามาข้าจะตีเมืองนี้ไอ้พร้าวไปเอาสัตว์อาวุธของเรามาเราจะตีเอาปืนใหญ่มาเอาไป เอาไป
ส่งปืนใหญ่ด้วย
ข้าข้าเริ่มโกรธแล้วนะข้าเริ่มโกรธแล้วเมืองนี้มันเป็นยังไงของมัน
ขอโทษนะคะคุณลูกค้าไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
เจ้าเป็นใครเจ้าเป็นนายเหนือหัวของเมืองนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
งั้นดีเลย ข้าต้องการกินน้ำ อมฤตส่วนเมียที่รักข้าต้องการน้ำก้อนกรวดส่วนไอ้พร้าวลูกน้องข้ามันต้องการกินน้ำมะม่วงเปรี้ยวแต่เจ้าหนูนี่มันกลับเหิมเกริมพูดจาสามหาวกับข้า มันบอกว่าไม่มีในสิ่งที่ข้าต้องการ ข้าเลยต้องการ เป็นน้ำอมฤตสามแก้ว ไม่ใช่ข้าต้องการเป็นน้ำไม้สามชาสามแก้วแต่เจ้าหนูนี่ นะครับวาจาเหิมเกริมกับข้าไม่มีสัมมาคารวะ ข้าทรงกลิ้วยิ่งนัก
ขอโทษนะคะคุณลูกค้ารับเป็นเมนูใหม่ไหมคะเดี๋ยว
เมนูอันนี้คืออะไรเนี่ยแผ่นอะไรข้าอ่านไม่ออกเนี่ย
เดี๋ยวทางร้านแนะนำเป็นน้ำแตงโมปั่นไหมคะ
แตงโมเหรอ มันคือของขึ้นชื่อเมืองเจ้าใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เล่มมันห้าพัน
ที่รัก แตงโมเจ้าจะกินน้ำแตงโม
เสด็จพี่ไหมคะน้องไม่รู้จัก
<laughs> ข้าไม่รู้จักน้ำแตงโม เมียข้ามันช่างโง่จริงๆไอ้พร้าวกินไหมแตงโม กิน ฮะ เมียที่รักข้าช่างโง่งี่เง่ายิ่งนักข้าขอแตงโมสามแก้ว แต่เจ้า ยังดูอีก ข้าข้าโมโหมากตอนนี้ข้าเริ่มโมโหแล้ว
เดี๋ยวขอทวนเมนูนะคะ คุณลูกค้ารับเป็นน้ำแตงโมปั่นสามแก้วนะคะเดี๋ยว
เจ้าจะฆ่าข้าด้วยการปั่นข้าใช่ไหมเจ้าจะต่อข้าเหมือนกับข้าเป็นครกเป็นน้ำพริกก้นกบใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวทางเราจะนำเมนูเมนูนี้เป็นเมนูใหม่นะคะเดี๋ยวทางเราจะรีบนำมาให้คุณลูกค้าได้ชิมนะคะ
ด้วยความไวและรวดเร็ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
ที่สุด คักริวมาก
ได้ค่ะ
ไป ยังอยู่อีก สวัสดีครับ ผมนะฮะเชนนะฮะรับบทเป็นทัพครับผม เป็นพระเอกของเรื่อง
ครับผมครับสวัสดีครับผมแจ็คนะครับก็รับบทเป็นบอสนะครับผมเรื่องนี้เป็นเป็นพระเอกครับผม ใช่ครับหล่อมากครับ
เออ
สวัสดีค่ะชื่อนนท์ค่ะรับบทเป็นพนักงานดีนะคะ
ตูค่ะเป็นพนักงานแย่ค่ะ
นี่ค่ะ ปูนาค่ะ รับบทเป็นสยาค่ะ เป็นคนเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ค่ะ
ค่ะเนเน่ค่ะรับบทเป็นผู้จัดการค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยค่ะ รับบทเป็นแฟงค่ะโอ๊ย
สวัสดีครับผมกิฟครับ เอาเป็นไอ้พราวเจอกันในเรื่องครับ
ลมเจ้าเอ๋ยเจ้าพารักมา มาสู่ใจที่เคยอ้างว้างมานาน อยากขอบคุณเหลือเกิน